สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอาวุธที่เพื่อนๆควรจะรีหาและก็นำมาใช้งานในช่วงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งอาวุธพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เพื่อนๆเล่นผ่านด่านได้ง่ายมากขึ้นนะ จะได้ไม่ต้องติดปัญหาเรื่องเล่นผ่านด่านไม่ได้หรือว่าตีบอสไม่ทันนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเลือกมาผิดอันเนี่ยบางทีมันก็จะเล่นได้ยากจนเกินไปนะ ถ้าจะหา ไอ ดี สักทีนึงเนี่ยก็ควรจะรีหาอาวุธดีๆมาใช้งานไปเลยนะครับ จะได้เล่นได้ยาวๆเลยก็ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังเนาะ สิ้นสุดการรอคอยเปิดให้เติมแล้ว Solo Leveling Arise กับ Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Solo Leveling Arise ราคาถูกเติมไวได้แล้วที่ LINE Richman X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมเข้าไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค ก่อนที่เราจะไปดูอาวุธ เอส เอส อาร์ กันนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของอาวุธประจำตัวของซงจินวูเนี่ยเขาจะใส่ได้ สอง ชิ้นนะครับทุกคน ก็คืออาวุธหลักและก็อาวุธรองเนาะ ซึ่งอาวุธรองเนี่ยจะปลดล็อกประมาณบทที่ สิบเจ็ด หรือ สิบเก้า นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ายังไงซะเราก็ต้องใช้อาวุธ สอง ชิ้นอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นเวลาที่จะเลือกอาวุธมาใช้งานเนี่ย เราจะไม่ได้เลือกแค่อันเดียวเนาะ เราต้องเลือกด้วยว่าอาวุธไหนมันเอาไปเป็นอาวุธหลักได้ แล้วก็เป็นอาวุธรองได้นะครับทุกคน แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องสุ่มเลย เพราะว่าเขามีแจกฟรีนะ นั่นก็คือเคียวนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ที่ Challenge นะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำ Challenge ไปได้ถึง Chapter เก้า นะครับเขาจะมีเคียว เอส เอส อาร์ แจกฟรีนะครับทุกคน อ่า คือทุกคนเนี่ยจะได้ฟรีกันแน่นอนเนาะ แล้วก็ที่ Chapter สิบสอง นะครับ ก็จะมีแจกฟรีอีกอันหนึ่งนะครับผม ฉะนั้นเคียวเนี่ยเลยเป็นอาวุธ เอส เอส อาร์ ที่ไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับ ใครที่สุ่มได้มาในตอนรี ไอ ดี เนี่ยก็อยากเล่นก็เล่นได้นะครับ ถ้าไม่อยากเสียเวลาเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นในระยะยาวเนี่ยผมแนะนำว่ารีใหม่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเล่นมาสักระยะหนึ่งเราก็จะมีเคียวไว้ใช้ฟรีๆอยู่ดีนะครับทุกคน แล้วก็อาวุธทุกชิ้นนะครับเราจำเป็นต้องเล่นให้เข้ากันกับ status ที่เราอัพมาด้วยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นไหนนะครับก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีอัตรา critical หรือว่า damage critical แล้วก็ความแม่นยำซะส่วนใหญ่เนาะ ในเรื่องของพลังป้องกันพลังชีวิต แล้วก็พวกเพิ่ม damage เวท แล้วก็ลดเวลา cooldown เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีอาวุธชิ้นไหนที่จำเป็นต้องใช้สอง status นี้นะครับผม และในส่วนของแม่นยำนะครับถามว่ามันคือค่าสถานะอะไรเนาะ ค่านี้ยิ่งเราอัพเยอะนะครับ damage ขั้นต่ำที่เราสามารถทำได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ อย่างเช่นเวลาเราโจมตีปกติอาจจะทำ damage ได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน ห้าพัน หกพัน ขึ้นไปเป็น หมื่น ติดคลิก สองหมื่น บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต่ำสุดเลย damage ที่เราทำได้เนี่ยมันคือ หนึ่งพัน เนาะ แต่ถ้าเราอัพค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างของผมเป็น สองพันเก้าร้อย อย่างเงี้ย จากที่โจมตีต่ำสุดเลยคือ หนึ่งพัน damage ที่เราทำได้เนี่ยต่ำๆเลยก็จะเป็น สองพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน คือตัวเลขเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะ แต่ว่าผมแค่อธิบายให้ฟังแบบง่ายๆเฉยๆนะครับว่ายิ่งค่าความแม่นยำเราเยอะ damage ขั้นต่ำของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงมากขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราอยากจะทำ damage ให้ได้เยอะมากขึ้นเนี่ยยังไงก็อัพพลังโจมตีเป็นหลักไว้ก่อนดีกว่านะครับผม โอเค แล้วทีนี้เรามาดูอาวุธ เอส เอส อาร์ ทั้ง หก ชิ้นกันนะครับว่าชิ้นไหนที่น่าสุ่มมาเล่นในช่วงเริ่มต้นกันบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆนะครับทุกคนว่าจริงๆแล้วอาวุธทุกชิ้นมันดีทั้งหมด ถ้าเกิดว่าให้จัด tier ผมให้เป็น tier S ทุกชิ้นเลยนะครับทุกคน เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ได้ธาตุซ้ำกันนั่นเอง ยกเว้นเคียวกับดาบดอกเหมยเนาะ แต่ว่าเคียวเนี่ยมันได้ฟรีอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เอามานับในช่วงเริ่มต้นเนาะ เราจะรอไปรับฟรีในช่วงหลังๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเคียวเราก็จะตัดออกไป ทีนี้มันก็จะเหลือแค่ ห้า ชิ้นเนาะ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ธาตุไม่ซ้ำกันนะครับ เวลาที่เราไปเล่นในด่านบางด่านนะครับ หรือว่าไปเจอบอสบางตัวเนี่ย มันก็จะมีบอสที่แพ้ทางธาตุนั้นๆเนาะ ซึ่งถ้าเราใช้อาวุธที่มันชนะทางธาตุบอสตัวนั้นนะครับผม มันก็จะชนะได้ง่ายขึ้นแน่นอนเนาะ แรกๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ เพราะว่าบอสแต่ละตัวมันผ่านค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็มันไม่ได้เลือดเยอะอะไร แต่ว่าในช่วงหลังๆนะครับ เลเวล ยี่สิบ บวก เลเวล สามสิบ บวกเนี่ย บอสมันเลือด สามสิบ หลอด ห้าสิบ หลอดเลยนะทุกคน แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะ ช่วงเลเวล สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะฮะทุกคน บอสน่าจะเลือดเป็นร้อยหลอดเลยนะครับผม ซึ่งเลือดเยอะขนาดนั้นเนี่ย แล้วมันมีเวลาจำกัดด้วยเนาะในการชนะ ฉะนั้นการที่เรามีอาวุธที่ชนะทางบอสตัวนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้อาวุธที่ไม่ได้ชนะทางบอสเนี่ย เราอาจจะตีไม่ทันเวลาก็ได้นะครับผม แต่ทีนี้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เราจะไม่ได้ดูในเรื่องของชนะธาตุนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยบอสมันก็ยังไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เราจะดูในส่วนของประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ความครอบคลุมในการนำไปเล่นโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง โหมดธรรมดา การลงดัน หรือว่าการตีบอสต่างๆนะ แม้กระทั่งการทำ quest นะครับ อาวุธชิ้นไหนที่มันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากกว่าเนี่ย เราก็จะดูในส่วนนี้แทนนะครับ ซึ่งอาวุธที่ผมแนะนำมากที่สุดเลยสำหรับช่วงเริ่มต้นนะ แล้วก็เล่นได้ในระยะยาวนะครับทุกคน ก็คือดาบปีศาจดอกเหมยนั่นเองนะ ส่วนอาวุธรองเนี่ยก็จะให้เป็นปืนคิวเดอะวูฟนะครับผม แล้วก็ดาบจักรพรรดิอสูรเนี่ยสองชิ้นนี้ผมจะให้อันดับเท่ากันนะครับทุกคน ส่วนอันดับที่รองลงมาก็จะเป็นกริมมัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะให้เป็นกระบองวัวขาดนั่นเอง ส่วนเคียวเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ในช่วงแรกอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆได้มาก็มาใช้คู่กันกับดาบดอกเหมยก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ถามว่าทำไมผมถึงให้อันดับตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันไปทีละอาวุธกันเนาะ มาเริ่มที่ดาบดอกเหมย ถามว่าทำไมต้องเป็นดาบดอกเหมยนะทุกคน เรามาดูที่ skill กันก่อนเลย ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติหรือว่า skill ติดตัวนะครับ อ่าเรามาดูเวลาที่ใช้งานกันก่อนนะครับผมเนี่ยเห็นไหม คือเวลาฟันเนี่ยดาบดอกเหมยมันจะเป็นฟันค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับทุกคน แล้วก็เป็นการโจมตีระยะกลางด้วยนะ ไม่ได้แบบว่าตีระยะประชิดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยจะมีการโจมตีหมู่ด้วยทำให้เวลาที่เราไปเคลียร์มอนในด่านนะครับที่มันมีมอนเยอะๆอะไรแบบนี้เราจะเคลียร์ได้เร็วกว่าอาวุธชิ้นอื่นๆนั่นเอง แล้วก็หลายๆด่านเนี่ยมันมี quest ให้เราทำเนาะ อย่างเช่นห้ามโดนโจมตีเกิน สิบห้า ครั้งเกิน ยี่สิบสาม ครั้งอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีอาวุธที่โจมตีระยะไกลนะครับหรือระยะกลางอย่างดาบดอกเหมยเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใกล้กับมอนให้มันโดนโจมตีเนาะ เราสามารถใช้ skill เคลียร์จากระยะไกลก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็จะผ่าน quest พวกนี้ได้ง่ายมากขึ้นเนาะ แล้วก็ทุกคนสังเกตนะครับเวลาที่กดใช้ skill หรือโจมตีเนี่ยคือมันจะเป็นเงานะครับทุกคนในช่วงที่ซงจินวูเป็นเงาเนี่ยจะไม่โดน damage นะครับก็คือเราแทบจะโจมตีฟรีเลยนะสำหรับช่วงนั้น แล้วก็ skill Call Attack นะฮะทำ damage ได้แรงมากๆด้วยนะประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้มอนเนี่ยกระเด็นถอยหลังด้วยนะครับผมและที่ดีที่สุดเลยก็คือ skill ulti นะครับทำ damage หนึ่ง พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนคือแรงระดับกลางๆเลยนะครับทุกคนเมื่อเทียบกับอาวุธชิ้นอื่นๆเนาะแล้วก็ในตอนที่ใช้ skill เนี่ยอย่างที่บอกนะตอนที่เขากลายเป็นเงานะครับซวงจินวูเนี่ยจะไม่โดน damage นะครับทุกคนตรงนี้มันก็เลยค่อนข้างดีเนาะเวลาที่เราไปเจอกับบอสหรือว่าไปเจอด่านที่มีมอนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยช่วงใช้ skill คือเราก็จะสามารถหลบ damage หลบ skill อะไรพวกนี้ได้นะมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับทุกคนและทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับซึ่ง skill ของดาบดอกเหมยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่พวก critical ต่างๆนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอัตรา critical อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งสาย cri สายโจมตีอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ทำ damage ได้แรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมทำให้อาวุธนี้เลยเป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะในช่วงเริ่มต้นใครอยากจะรีหา ไอ ดี แล้วก็มีอาวุธใช้เนี่ยดาบดอกเหมยก็เลยเป็นอาวุธที่แนะนำมากที่สุดนั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูกันต่อที่ชิ้นที่สองนะครับก็คือปืน The Wolf นะครับปืนนี้บอกเลยนะครับผมว่าเป็นอาวุธรองที่ดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นอาวุธ เอส เอส อาร์ ชิ้นเดียวนะครับที่มี skill ในการเบรกบอสนั่นเองทั้งหกชิ้นเนี่ยไม่มีชิ้นไหนเลยนะครับทุกคนที่มี skill ในการเบรกแบบนี้นะฉะนั้นอันเนี้ยเลยเป็นอาวุธที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้เป็นอาวุธรองก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นอาวุธหลักก็ได้แต่ที่แน่ๆเลยคือเพื่อนๆควรจะมีติดตัวไว้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวที่เบรกบอสได้เนาะในช่วงแรกเนี่ยเบรกบอสไม่เห็นผลเท่าไหร่แต่ช่วงหลังๆนะครับที่บอสมันเลือดเยอะๆแบบสามสิบหลอดห้าสิบหลอดอะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องเบรกกรอบบอสให้ได้นะครับทุกคนเพื่อที่จะทำ damage ได้แรงมากขึ้นนะถ้าเบรกกรอบบอสไม่ได้คือผ่านยากมากนะแล้วก็อาจจะผ่านบอสไม่ทันเวลาด้วยนะครับทุกคนฉะนั้นเรื่องของการเบรกบอสหรือว่าทำลายกรอบบอสเนี่ยมันสำคัญมากเนาะในช่วงหลังๆหรือว่าในช่วง late game นะครับดังนั้นอาวุธชิ้นนี้เลยเป็นอาวุธบังคับนะครับผมที่เพื่อนๆทุกคนควรจะมีติดตัวเลยอาจจะเอาไปใช้เป็นอาวุธรองก็ได้นะครับผมแล้วนอกจากความสามารถในการเบรกบอสแล้วนะครับ skill ของอาวุธนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การเพิ่ม damage ด้วยนะครับทุกคนซึ่งมันจะทำ damage ได้แรงมากขึ้นเนาะเวลามีเป้าหมายอยู่ในระยะโจมตีอะไรแบบนี้คือมันจะมีการเพิ่ม damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วแค่เบรกบอสอย่างเดียวเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้แล้วเนาะ skill พวกนี้เราแทบจะไม่จำเป็นต้องมาดูเลยนะครับทุกคนสำหรับ skill โจมตีปกติของอาวุธนี้นะครับอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับดาบดอกเหมยนะครับทุกคนแต่ชิ้นเนี้ยมันเป็นโจมตีระยะไกลเนาะซึ่งมันก็ดีมากๆในการทำ quest ที่เราห้ามโดน damage นะครับผมเราก็ยืนยิงชิวๆเลยจากระยะไกลนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะมากๆ skill Call Attack นะครับผมก็ทำ damage ห้าร้อยเลยนะพอๆกันกับดาบดอกเหมยนะครับทุกคนและสุดท้าย skill ulti นะครับผมก็จะเป็นการยิงยัดมอนไปเลยเนาะก็กระเด็นถอยหลังด้วยนะทำ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับไม่ได้แรงมากนะครับทุกคนแต่ว่ามีความสามารถในการเบรกบอสนั่นเองนะครับโอเคทีนี้มาดูอาวุธชิ้นต่อไปนะครับก็คือกระบองวอลคานนะครับผม skill ของอาวุธนี้นะครับเวลาใช้เนี่ยจะมีกรอบป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้โจมตีปกติหรือว่าโจมตีแบบ Call Attack เนาะมันก็จะระเบิดเกราะทิ้งนะครับทุกคนซึ่งจะทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็ซ้อนทับได้ด้วยนะครับอันนี้เอาไปตีบอสที่แพ้ทางธาตุไฟเนี่ยคือแจ่มมากนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของการโจมตีปกติเนี่ยแรงมากนะครับแรงกว่าดาบดอกเหมยเนาะแต่ว่ามันจะช้านะครับทุกคนอาวุธนี้เวลาโจมตีเนาะมันจะค่อนข้างช้าก็เหมือนกับดาบใหญ่ของเกมอื่นๆนั่นแหละนะครับยิ่งอาวุธดาบใหญ่หรือว่าพวกค้อนอะไรแบบนี้มันจะทำ damage ได้แรงอยู่แล้วเนาะแต่ก็แลกมากับการที่มันจะโจมตีค่อนข้างช้านั่นเองนะครับซึ่งการเอาไปเคลียร์บอสที่มันมี หลอดเลือดเยอะๆนะครับหรือบอสที่แพ้ทางธาตุไฟเนาะอาวุธชิ้นนี้ยังไงก็ดีที่สุดนะครับแต่อาจจะไม่ได้เหมาะในการเอาไปเล่นในด่านทั่วไปนะครับทุกคนเพราะว่ามันโจมตีค่อนข้างช้านะแล้วก็มันจะเป็นโจมตีเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับถ้ามีมอนเยอะๆอะไรแบบนี้มันก็จะค่อนข้างเสียเวลาในการเล่นนะครับผมส่วน skill Call Attack นะครับ damage โคตรแรงเลยนะครับทุกคน เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โจมตีกวาดเนาะมีการหมุนแบบนี้ด้วยซึ่งตอนหมุนเนี่ยก็โดนมอนรอบๆด้วยนะครับทุกคนส่วน skill ulti นะครับจะเบากว่าดาบดอกเหมยนะครับทุกคนพอๆกันกับปืนก่อนหน้านี้เลยนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆเนาะแต่ข้อดีของอาวุธชิ้นนี้คือมันสามารถทำให้มอนติด airborne ได้นะครับก็คือมันจะแบบงัดขึ้นไปด้านบนอ่ะเออให้มอนมันลอยกลางอากาศนะครับมอนเสียจังหวะเราก็สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้เรื่อยๆเนาะแต่ถึงแม้ว่าอาวุธชิ้นนี้จะทำ damage ได้แรงนะครับแต่ด้วยการตีช้าเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะเอาไปเคลียร์มอนในด่านหรือว่าลงด่านทั่วๆไปนะมันอาจจะเป็นอาวุธเฉพาะทางนะครับที่เราอาจจะเอาไว้เคลียร์แค่ด่านบางด่านที่มันแพ้ธาตุไฟแค่นี้เออด้วยเงื่อนไขในการใช้งานมันค่อนข้างจำกัดนะครับผมก็เลยให้อยู่ในอันดับท้ายสุดนั่นเองแต่ในช่วง end game เนี่ยยังไงซะเราต้องมีอาวุธหลากหลายอยู่แล้วนะครับยังไงถ้าเราอยากจะสู้กับบอสธาตุไฟที่มันผ่านได้ยากๆอาวุธชิ้นนี้ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับเพียงแต่มันไม่จำเป็นในช่วงเริ่มต้นแค่นั้นเองนะต่อไปเรามาดูกริมมัวกันบ้างนะครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับทุกคนเพราะว่ามันสามารถแช่แข็งมอนในด่านได้นะแต่ข้อเสียก็คือตอนที่แช่แข็งมอนเนี่ยมันจะขาตายนะครับทุกคนคือมันจะยืนฉีดอยู่เฉยๆนะแต่ว่าข้อดีคือมันสามารถแช่แข็งบอสได้ด้วยอ่ะทำให้บอสมันเสียจังหวะนะครับทุกคนผมก็ใช้อาวุธชิ้นนี้อยู่นะเพราะว่าผมสุ่มได้แค่อันนี้อันเดียวนะครับผมสำหรับการโจมตีปกตินะครับจะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่เนาะเบามากๆเลยนะทุกคนเบากว่าปืนอีกนะแต่ว่าข้อดีก็คือโจมตีระยะไกลเนาะเราก็ไปเล่นในด่านที่มันมี quest ห้ามโดนโจมตีตามกำหนดได้นะครับทุกคนแล้วก็ยืนตีไกลๆเอาอันนี้ก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่ายนะส่วน skill Call Attack นะครับทำ damage สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ damage กลางๆนะครับผมไม่ได้ถือว่าแรงมากนะแต่ของดีอยู่ที่ skill ulti นะครับทุกคนเพราะว่า skill นี้เนี่ยทำ damage ได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็คือแรงกว่าดาบดอกเหมยนะครับทุกคนและก็ในตอนที่เรียกมังกรขึ้นมาพ่นน้ำเนี่ยมอนมันก็จะติดแช่แข็งนะครับผมซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะครับเวลาที่เราไปสู้กับบอสนะบอสติดแช่แข็งมันก็โจมตีเราไม่ได้เนาะเราก็ตีฟรีได้เลยสำหรับช่วงนั้นและก็ถ้าไปเล่นกับมอนที่อยู่กันเป็นกลุ่มๆเนี่ยก็สามารถแช่แข็งกลุ่มได้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะแต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันแค่ขาตายแค่นั้นเองนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบยาวของจักรพรรดิอสูรนะครับผมอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนดาบนี้เนี่ยจะเพิ่มเกราะให้เราด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับแล้วก็มี skill stun ด้วยนะครับแถมสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี damage จากสายฟ้านะครับทุกคนคือแค่อาวุธชิ้นเดียวอ่ะแต่ว่ามีสามความสามารถนะครับได้ทั้งเกราะได้ทั้ง stun นะครับแถมเพิ่ม damage ได้อีกต่างหากนะครับทุกคนคือแบบเป็นอาวุธที่ผมก็อยากได้มากๆเหมือนกันนะในส่วนของการโจมตีปกตินะครับผมก็ทำ damage ได้กลางๆนะครับไม่ได้แรงแต่ว่าก็ไม่ได้เบามากเนาะแล้วก็ฟันเร็วด้วยนะเห็นเป็นดาบใหญ่แบบนี้แต่ไม่ได้ตีช้าเหมือนค้อนไฟนะครับทุกคนจะโจมตีได้ค่อนข้างเร็วเลยเนาะคือฟันเร็วแล้วก็ฟันรัวนะครับแถมเท่อีกต่างหากนะมีสายฟ้ามีอะไรแบบนี้คือแบบโคตรเท่เลยนะทุกคนสำหรับ skill Call Attack นะครับทำ damage ได้ ห้า ร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็ถือว่าแรงมากๆนะครับผมและของดีอยู่ที่ ulti นะครับทุกคนเนี่ยเวลากดใช้ ulti นะครับเราจะได้โล่มาด้วยนะครับผมแถมทำ damage ได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะพอๆกันกับกริมมัวเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนคือทำ damage แรงมากๆแถมมีโล่อีกต่างหากคือโคตรโกงเลยอ่ะอาวุธชิ้นนี้นะครับทุกคนคือถ้าเพื่อนๆได้มาก่อนดาบดอกเหมยเนี่ยก็เล่นชิ้นนี้ได้เลยนะอันนี้แนะนำนะครับทุกคนโดยรวมแล้วอาวุธชิ้นนี้ก็คือดีมากๆนะคือผมโคตรชอบเลยนะครับแล้วมาดูในส่วนของชิ้นสุดท้ายกันนะครับก็คือเคียวแห่งเงานะครับทุกคนอันนี้อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราไม่จำเป็นต้องสุ่มมาใช้ในตอนเริ่มเกมเนาะเพราะว่ามันมีแจกฟรีอยู่แล้วความสามารถของเคียวเนี่ยจากที่ผมลองอ่านดูนะทุกคนผมคิดว่าเคียวเนี่ยเป็นอาวุธที่แรงที่สุดแล้วในเกมนั้นตอนนี้นะครับความสามารถของเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่สองบรรทัดนะก็คือลดพลังชีวิตของตัวเองลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าจะเพิ่ม damage จาก skill เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนและก็ที่หนึ่งดาวเนี่ยถ้าเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเพิ่มอัตรา critical อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะสองดาวเพิ่ม damage ธาตุมืดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่การทำ damage ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วมาดูที่ skill นะครับทุกคนดูการโจมตีปกตินะครับ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับคือแบบแรงมากๆนะครับผมแล้วแรงแค่ skill โจมตีปกติไม่พอนะ skill Core Attack ก็แรงมากๆอีกต่างหากนะครับอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วยังมารวมกับเพิ่ม damage skill ตรงนี้อีกต่างหากนะครับทุกคนคือมันเป็นอาวุธที่แบบแรงที่สุดแล้วอ่ะในเกมนะตอนนี้เท่าที่ลองอ่านจาก skill ดูเนาะแต่ก็ ulti นะครับทุกคนทำ damage หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอาวุธชิ้นอื่นๆเนี่ยมันก็จะแยกกันไปเนาะบางอาวุธเนี่ยโจมตีปกติแรงนะครับ Core Attack แรงแต่ ulti ไม่แรงนะครับส่วนบางอาวุธเนี่ยก็ ulti แรงเนาะแต่ว่า Core Attack กับโจมตีปกติเนี่ยเบามากนะครับผมแต่ว่าเคียวเนี่ยมันดันเป็นอาวุธชิ้นเดียวในเกมนะที่แรงตั้งแต่โจมตีปกติไปจนถึง skill ulti เลยนะทุกคนคือแบบแรงทุก skill อ่ะใครที่แบบต้องการทำ damage หนักๆนะครับชอบ damage ล้วนๆเป็นสาย fighter สาย carry อะไรแบบนี้เนาะก็รอใช้เคียวได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราได้มาฟรีนะโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาวุธ เอส เอส อาร์ ของซงจินวูเนาะผมก็บอกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ